สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง Kwan kao จะมาทำพับจรวดกันนะคะ อันดับแรกให้พับแนวนอนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันดับที่สองกลางแบบนี้เลยนะคะ อันดับที่สามพับค่ะ พับให้เป็นแบบนี้นะคะ อันดับที่สี่พับแบบนี้เลยนะคะ อันดับที่ห้าให้พับแบบนี้เลยนะคะ แล้วเห็นตรงอันนี้ไหมคะ สามเหลี่ยมอันเล็กนี่นะคะ ให้พับเข้ามานะคะ แล้วพลิกด้านหลัง มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็เรามาพับแบบพับแบบนี้เลยนะคะพับแบบนี้สองด้านเลยนะคะจรวดพร้อมบินแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาขว้างกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม